สวัสดีจ้าทุกทุกคน มา นี่แหละคืออาหารเที่ยงของเมียฝรั่ง ทุกคนค่ะ กินมะกล้วยโยเกิร์ตแค่นี้ล่ะ เพราะว่า บางทีใส่บางทีกินไปแล้วเนาะค่ะกินเชคไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้มันได้กำลังวังชานะจักหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ซั่วสิเบิดเวลาเราก็ต้องหาอิหยังที่แบบว่ามันมีพลังงานแหน่จักหน่อยเนาะค่ะกล้วยจั่งซี้มันให้พลังงานสูงเนาะโยเกิร์ตแหน่ก็แล้วแต่อ่าตามอัน ตามที่เราสามารถ เนาะค่ะทุกคนอ่ะบ่เว้าหลายยายห่างนะ มันก็สิมีคำถามเนาะทุกคนค่ะมุ้ยก็ได้เจอคำถามนี้ดูแต่ว่าหากมุ้ยบ่ค่อยได้ตอบเนาะค่ะเพราะว่า มัน เป็นจั่งใดล่ะมุ้ยก็คิดว่าการที่เพิ่นตั้งคำถามมาก็เพื่ออยากจะรู้จักความเป็นอยู่เนาะค่ะของเมียฝรั่งแต่ละคนเนาะค่ะ อ่ะมุ้ยก็สิได้มาตอบเนาะ ก็คือเพิ่นถามมาว่าเป็นหยังเมียฝรั่งอยู่ต่างแดนเป็นหยังเฮ็ดงานหนักหนักถึงหนักที่สุด อ่า คำตอบที่มุ้ยสิให้เนาะค่ะทุกคนคะ หนึ่งอย่างแรกต้องเบิ่งครอบครัวเขานะคะครอบครัวความเป็นอยู่ของสถานะทางคุณสามี หรือว่าที่อยู่ต่างๆที่เราอยู่นั่นเองเนาะค่ะ แล้วก็ข้อที่สองเนาะค่ะก่อนที่เราจดทะเบียนมานั้น เราเอ่อใช้ชีวิตจั่งใดมาก่อนนะคะก่อนที่สิจดทะเบียนกับเขาแล้วก็แต่งงานหลังแต่งงานแล้วจั่งซี้เนาะค่ะมุ้ยก็อยากจะจะอธิบายจักนิดหนึ่งเนาะ แต่ว่าหลายๆท่านก็ยังงงงวยอยู่คือว่า เอ้าแต่งงานไปแล้วผัวบ่เบิ่งผัวบ่เลี้ยงดู เขาเลี้ยงเขาเบิ่งนะคะ แต่ว่าด้วยการที่อัตราเงินเขาต่อรายเดือนน่ะมันบ่พอเราก็ต้องช่วยเหลือกันและกัน ถ้าความคิดของมุ้ยนะคะ แต่ว่าถ้าความคิดของผู้อื่นมุ้ยบ่แน่ใจ แล้วก็ข้อสำคัญเนาะค่ะ ในการใช้ชีวิตทางนี้นะคะ ต้องช่วยเหลือกันและกันนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยบ่แม่นว่าเอาแต่รูเราเดะทุกคนค่ะมุ้ยบ่อวย มุ้ยบ่อวยเอ่อทางฝรั่งแล้วก็มุ้ยบ่อวยทางเมืองไทยนะคะ เพราะหยัง เพราะว่ามุ้ยอยู่ทางนี้มุ้ยใช้ชีวิตทางนี้ แต่ละมื้อนะคะ การใช้ การอยู่การกินของเรานี่ มันต้องแบบว่าห่วยสิว่ามัธยัสถ์ก็มัธยัสถ์ได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเฮ็ดงานหนักแล้วนะคะบ่มีไผอยากจะแบบ เอ่อเก็บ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 เบิดทุกบาททุกสตางค์นะคะ มันก็มีเก็บบ้างนะคะใช้บ้างเนาะมันเป็นเรื่องปกติของการใช้ชีวิตทางนี้โดยตรง แต่ว่าถ้าเราคิดว่า เออ เอ่อเฮ็ดงานเพื่อชีวิตของผู้อื่นนะคะทุกคน อย่างเช่นเราคิดแต่ทางบ้านหลายหลาย เอาไปเอามานะคะเราก็สิได้กระดูกเข้าโลงก่อนที่สิไปแบบว่าได้เงินได้ทองส่งเสียเพิ่นเนาะค่ะ เป็นไปได้ก็คือว่ามีน้อยก็ให้น้อยใช้นำกันนั่นล่ะให้รู้จักพื้นฐานการใช้ชีวิตทางพี้พร้อมนะคะบ่แม่นว่าเราสปอยล์ทางไทยแล้วเราบ่ได้บอกเพิ่นว่าเราอยู่จั่งใดนะ กินอยู่เป็นเย็นอุ่นนะคะ มุ้ยบอกคักโลดครอบครัวทุกคนนะคะ ถ้าอยากจะให้มันถูกต้องเนาะ อย่าปิดบังทั้งพ่อทั้งแม่เรา บอกเพิ่นโลด ให้เพิ่นรู้จักตั้งแต่เริ่มต้น อย่าให้เพิ่นรู้จักแบบทางหลัง เดี๋ยวเพิ่นก็สิบอกว่าอ้านู่นนี่นั่นนะ บางคนสปอยนะ สปอยพ่อกับแม่หลายหลาย เจออิหยังทุกคนคะ ว้าย เจ้าของก็ทุกข์เช้าทุกข์แลงอยู่ซะแล้วเนาะ หลังจากออกจากงานนี้แล้วก็ใส่งานอีกงานหนึ่ง เก็บเงินก็บ่พอนะคะ นอนก็น้อย พักผ่อนน้อย กับเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาบ่มีไผเบิ่งเดะ เว้าง่ายโลด มื้อก็บ่อยากให้ทุกคนทุกคนเจอ เรื่องเรื่องจั่งซี้เนาะ มันก็บ่เข้าไผออกไผ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผู้เรานะคะ ที่มาอยู่แล้ว เราตั้งใจว่าสิเฮ็ดอิหยังกับชีวิตของเรานั่นเอง มุ้ยเคยคิดอยู่คือกันว่า เวลาเรามาอยู่ทางนี้แล้ว เราต้องประสบความสำเร็จในชีวิต เราต้องได้ในสิ่งที่เราต้องการ
Dat moet naar de beven.
แต่มันก็บ่เสมอไป
Dat is Moet ik kijken, ja. Ja, we moeten dat beven. Ja, mal dat hem kleed, zit die kluis.
และอีกอย่างเนาะ
Dat is allemaal.
อย่าไปอิจฉาผู้นั้น อย่าไปอิจฉาผู้นี้ เพราะว่าคนเรามารากฐานบ่คือกันนะคะ
We moeten naartoe, maar
แล้ววาสนาเส้นด้ายนี่ล่ะทุกคนคะ เขาให้มาแล้วก็ต้องตามนั้น ถ้าอยากจะเกินเกินวาสนาก็ต้องพยายามสูงสุดอีหลี พยายามอีหลีนะคะ เราบ่มีก็ค่อยคว้าให้มันมี แต่ว่ามุ้ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะ ที่อยู่ต่างแดนเนาะ เฮ็ดงานมันเมื่อยก็อดเอานะคะ ได้เงินผัวส่งให้อยู่ก็จริง แต่ว่าก็บ่ได้ตามที่เราต้องการดอก บางเทื่อน่ะ มุ้ยก็ได้ได้เป็นแค่ของขวัญนู่นนี่นั่นได้นะคะ นั่นคือชีวิตเราร่วมสุขทุกข์กับผู้ใดผู้หนึ่งแล้ว เราก็ต้องรู้ว่า เขาคืออิหยังนะคะสำหรับเรา บ่แม่นว่าเราสิไปเบิ่งเขาว่าเขานั่นเป็นโตกระเป๋า เป็นโตเงินโตทอง เพื่อที่เฮ็ดกำไรชีวิตให้เรานั่นเอง มุ้ยบ่แนะนำเนาะค่ะ สำหรับตัวมุ้ยเองนี่บ่ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว กินอยู่ก็พึ่งพาเจ้าของส่วนหลาย ก็เลยใช้ชีวิตชิลชิลในการ เอ่อ ครองเรือน เว้าง่ายง่ายโลด บ่คิดหยังหลายนำเรื่องที่เขาสิให้เราบ่ให้เรา อือ เดี๋ยวก็หล่นตก ขออนุญาตเนาะค่ะ มุ้ยก็สิทั้งเว้าทั้ง อั่น กินไปพร้อม เพราะว่าเวลาเนาะค่ะ เอาเวลาไปพร้อม ส่วนหลายมุ้ยก็เฮ็ด เฮ็ดคลิปนะคะช่วงที่มุ้ยมีเวลาอีหลีก็ต้องขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะที่แบบว่ารอแต่ละคลิปนี่มันคือยากคือนานคืออันนี้แท้เนาะ อย่าว่าซั้นว่าซี้เด้อแต่ละมื้อนี่มุ้ยก็ยากทั้งการทั้งงานทั้งในครอบครัวเรานี่แหละแต่ว่าหาก ข้อสำคัญเนาะ ถ้าเฮ็ดได้ก็คือ มุ้ยก็พยายามสุดๆนะคะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณเนาะทุกกำลังและน้ำใจนะคะที่เข้ามา รับชมรับฟังแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะมุ้ยได้อ่านแต่ว่ามุ้ยบ่สามารถตอบเบิดทุกๆคนนะคะทุกคนคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วมุ้ยก็อ่านแล้วล่ะมุ้ยก็สิพยายามนะคะเวลามุ้ยตอบนี่มุ้ยก็สิเฮ็ดคลิปแล้วก็พยายามเล่าในสิ่งที่อ่า พี่ๆ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เพิ่นได้เข้ามาเล่าแล้วเพิ่นเข้ามาพูดคุยเนาะค่ะ อย่างเอ่ออย่างที่ถามเนาะค่ะในเรื่องของเมียฝรั่งนี่เนาะหลายๆคนนี่มีปัญหาเนาะในครอบครัวนี่หย่าร้างบางกี้เนาะมุ้ยก็ได้เว้าไปแล้วเนาะค่ะแต่ว่าหย่าร้างเกิดขึ้นนี่ประเด็นหนักที่สุดก็คือเรื่องเงินการเงินนะคะการเงินบ่คล่องตัว ผู้หญิงก็บ่อยู่นำ มันก็สิเป็นประมาณจั่งซั้น แล้วบาดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดเขาจั่งสิเข้าใจเราเราจั่งสิเข้าใจเขา ง่าย ก็ มีอย่างเดียวล่ะค่ะ พยายามลองลองย่างด้วยเจ้าของเอง ลองใช้แข้งใช้ขาเจ้าของเองเฮ็ดหยังด้วยตัวเองเบิ่งเจ้าสิรู้จักว่าความลำบากของเขากับการเป็นอยู่ของเขามันเป็นจั่งใด แล้วเราสิรู้จักคำตอบที่เราสิ อั่น เอาให้เจ้าของนี่ล่ะบ่แม่นผู้อื่นเด้อค่ะ มุ้ยพยายามหลายรอบแล้วมุ้ยก็เลย เอ่อมันก็เลยแบบว่ารู้แค่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าเฮ้ยเราบ่จำเป็นต้องไป อ่าใช้กระเป๋าเขามั้ง เราก็หาได้นี่อืมลองเบิ่ง พอเวลาเราออกมาเฮ็ดงานแล้วสิ่งหนึ่งที่มุ้ยภูมิใจจากตัวแฟนอยู่ก็จริงอย่างหนึ่งนะคะที่เขาบ่มาจุนจ้านเรื่องบัญชีเรื่องเงินเรื่องหยังทุกอย่างทุกอย่างเลยเขาก็สิถามแค่ว่าเหตุผลคือเราซื้อของจุดนี้ไปเพื่ออิหยังหลายแท้ทำนองนี้ก็มีอ่าการส่งเสียทางบ้านจั่งซี้มุ้ยก็ต้องแบบดูแลเองนะคะทุกคนค่ะ มุ้ยบ่อยากจะไปแบบรบกวนเขาเพราะว่าเรื่องทางนี้เขาก็ต้องช่วยเหลือเรา โดยเฉพาะค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟทุกๆอย่างนะการอยู่การกินนี่บางเทื่อนี่มุ้ยแทบสิบ่ได้ออกซื้อช่วงหลังๆนี่เพราะหยังเพราะว่า ติดโควิดเนาะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะข้อสำคัญคือ เอ่อแม่แม่ย่าบ่ได้อยู่นำแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็เลยแบบว่าขอร้องคือเอ่อช่วยเหลือกันนี่ล่ะอืมก็เลยต้อง ต้องเฮ็ดนำกันนะคะทุกทุกอย่างล่ะลงมือเฮ็ดนำกันเบิด แต่ถ้าถามว่าเรื่องระหว่างผัวกับเมียบ่มีปัญหาหยังเลยทุกคนค่ะ ส่วนหลายก็สิมีปัญหานอกเสียจากคนนอกเอามาฝาก มุ้ยก็เลยว่า เออ ก็ตามมันบางเทื่อมันก็ต้องมีบ้างนะคะ สะกิดต่อมบ้าง อืม แต่ว่ามุ้ยก็เห็นหลายๆท่านเนาะ ที่ได้ฝรั่งมาแล้วนะ แต่งงานมาอยู่ทางนี้แล้วก็รวยรวยอีหลี มุ้ยก็ดีใจกับเพิ่นอีหลีนะคะ เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งเนาะสิแต่งงานกับไผแล้วเพิ่นดวงบ่ดีอีหลีนี่บ่ได้เด้อ ผัวรวยนี่ต้องดวงดีอีหลีนะคะ สิคบผูกข้อต่อมือจั่งซี้ เอ้า จดทะเบียนสมรสเทื่อเนาะ เงินค่าดองเท่านั้นเท่านี้ มุ้ยบ่อยากว่าเลยนะคะ แต่สำหรับตัวมุ้ยเองนี่คือมาแบบธรรมดานี่ล่ะ คือกันกับเราแต่งงานอยู่บ้านเรานี่ล่ะทุกคนค่ะ มุ้ยใช้วิถีชีวิตคล้ายๆกันกับอยู่อีสานบ้านเราเลย บ่จำเป็นต้องอิหยังเวอร์ เวอร์วังอลังการนะคะ เพราะว่าเวอร์วังน่ะมุ้ยคงสิเฮ็ดบ่ได้ดอก เพราะว่าแฟนมุ้ยก็เพิ่นก็แก่แล้วนะคะ เพิ่นก็แก่ แล้วยิ่งมุ้ยมาเห็นชีวิตการเป็นอยู่ การเฮ็ดการเฮ็ดงานของเขา มุ้ยบอกเลยว่า ทุกคนบ่ได้คิดว่ามันสิเกิด เกิดหยังขึ้นบ้างเนาะ แต่ว่ามุ้ยมาเห็นว่า โอ้ สั่วเพิ่นสิได้กลับคืนมาบ้านแต่ละมื้อก็ยากคือกัน บาดเราออกมาเฮ็ดงานเองนี่ล่ะ มันจังคักทุกคนค่ะ มันได้รู้จักรสชาติของชีวิตคัก แต่ละคนนี่ก็มีลูกมีเต้าน่ะ คนที่มีลูกมีเต้าติดน่ะนะ มุ้ยบอกเลยว่าเขาต้องเฮ็ดงานบวกเข้าไปสองเท่า เพราะว่าค่าใช้จ่ายเลี้ยง เลี้ยงดูของเด็กน้อย มันได้อยู่นะคะจากรัฐบาล แต่มันก็บ่พอ มันได้แค่ค่าแพมเพิร์สเว้าง่ายๆโลด แต่ค่าอยู่ค่ากินของเด็กน้อยเราก็ต้องเสียเอง ผิดแค่ว่ามีลูกผู้หนึ่งเนาะค่ะ อ่า ช่วงยังน้อยๆก็ภาษีเนาะ ก็มันก็บวกเกี่ยวกันทุกๆอย่างนะคะทุกคน แต่สำหรับมุ้ยว่าอยู่ไสก็ตามนะ ถ้าเรายืนหยัดด้วยคำว่า เออ ช่วยเหลือเขา เขาช่วยเหลือเรานะคะ บ่ดูถูกเจ้าของในสิ่งที่เจ้าของบ่เคยเฮ็ด บ่เคย เอ่อ ทำมาก่อน แล้วก็ตอบโจทย์ให้เจ้าของให้ได้ว่าเจ้าของเฮ็ดเพื่อไผนะคะ บ่แม่นว่าไปเฮ็ดเพื่อผู้อื่นแล้วลืมตัวเจ้าของนะคะ ให้รักเจ้าของหลายๆเท่าที่สิหลายได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ สิ่งที่สำคัญนะคะ ก่อนที่เราสิให้ไผก็ตาม ให้เจ้าของก่อน แล้วก็ถ้ามันเว้าง่ายโลด เจ้าของมีความสุขแล้ว อังส่งต่อผู้อื่นได้ นี่ล่ะคือสิ่งที่มุ้ยอยากจะให้ทุกคนเนาะมีความสุขคือกันนะคะ อาจจะเมื่อยบ้างท้อบ้าง แต่ว่าการที่เราได้กำลังใจจากตัวเจ้าของนะคะ แล้วก็บำบัดด้วยการที่ได้จากกำลังใจจากผู้อื่นพร้อม มันก็ดีเดะ บ่จำเป็นต้องหลาย ขอทีละนิดทีละหน่อยไปจั่งซั้นล่ะทุกคนคะ มันก็เป็นการบำรุงชีวิตเฮาอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเนาะ โอเค มุ้ยสิกินต่อแล้ว เดี๋ยวมันสิเบิดเวลาแล้วนะคะทุกคน ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย ไว้พ้อกัน อย่าลืมนะคะ มักชอบจั่งใดนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ แล้วก็อย่าลืมเนาะ อยากจะถามอีหยังก็ถามมาเลยนะคะ เดี๋ยวมุ้ยสิตอบให้ถ้ามันเกิดประโยชน์แล้วก็มันมีรายละเอียดที่แบบว่า เออ ทุกคนพอเอาไปใช้งานได้เนาะค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมุ้ยก็สิได้ตอบให้เนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอกินข้าวก่อนทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหมู่เขาสิช้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ